สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove นั่นเองนะครับ สามารถสมัครได้ทุกซิมทั้งซิมเติมเงินและซิมรายเดือนเลยนะครับผมก็เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มีทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัวผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสโปรให้กับทุกคนตรงนี้นะครับ กดรับสิทธิ์ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ทุกคนก็กดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้นะครับ ทุกคนก็คืออยู่ที่5กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 5 วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ ตัวที่ 2 กดดอกจัน935ดอกจัน52สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่ 500 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนั่นเองนะครับทุกคนเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับ เล่นได้ทุกแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 3 นะครับ ทุกคนก็จะเป็นดอกจัน900ดอกจัน871สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตได้มาอยู่ที่1กิก สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ลองกดสมัครกันดูนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ 4 ก็กดดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับผมได้มาอยู่ที่ 320 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่ 5 นะครับ ทุกคนก็กดดอกจัน850สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตจำนวน4กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดนะครับ ทุกคนที่สำคัญนะครับ ผมเล่นได้ทุกแอปนะครับ คุ้มนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 เดือนเลยนะครับผมเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ตัวสุดท้ายก็กดดอกจัน808สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตได้มา 15 กิกสามารถใช้งานได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ 30 วันนั่นเองนะครับ ทุกคนก็คุ้มเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเล่นได้ทุกแอปนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็ไม่ลดสปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปกันบ้างนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมไปดาวน์โหลดได้นะครับ แอปมีชื่อว่า True ID นั่นเองนะครับ มากดบริการ True ตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กดรับเน็ตฟรีนะครับผม2กิก1วันนะครับนี่นะครับทุกคนสูงสุด 20 กิกต่อเดือนไม่ต้องใช้ point นะครับ ตรงนี้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่ามีหลากหลายโปรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรฟรีนะครับผมเล่นเฟซเล่นไลน์ตรงนี้มีหมดเลยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนกดเข้ามารับกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครได้ตัวไหนหรือไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะครับ